สวัสดี จากจุดเริ่ม ประเดิมผล <coughs> จนวันนี้ เราต่างพบ สิ่งดีๆมีความหมาย ได้แง่มุม หลากหลายและมากมาย นับแต่เกิดจนวันตายให้เรียนรู้ ได้สังคมตั้งแต่เด็กจนแก่เฒ่า ไว้ให้คนอย่างเราๆร่วม แอ่งอู มีดีบ้างชั่วบ้างต่างก็รู้ ต่างอดกลั้นกัดฟันสู้อยู่กับมัน <coughs> มีผิดมีถูกผูกปม เพื่อบ่มเพาะ ประสบการณ์ที่พอเหมาะและคงมั่น ทุกประเด็นปัญหาสารพัน คือความรู้สู่ฝันอันกว้างไกล นับแต่เด็กเติบใหญ่เป็นวัยรุ่น มีเวลาเป็นต้นทุนอันยิ่งใหญ่ มีปัญหาอุปสรรคเป็นแรงใจ มีสันดานทั่วๆไปไว้ผลักดัน ศัตรูหมู่มิตรริษยา ตอบขวางกั้นทุกเวลาจนมาพบ ในปัญหามาให้ชมครบทุกวัน มีความทุกข์อเนกอนันต์ควรจะมี ทุกๆอย่างคือรางวัลแห่งชีวิต ที่หล่อหลอมปรุงจริตและศักดิ์ศรี ไม่กล้าแกร่งแข็งก้าวจนวันนี้ เพราะทุกสิ่งที่เกิดมีล้วนดีงาม วรกรออนไลน์ครูเล็กลำปาง ยิ่งหายิ่งเจอคือหัวใจ ยิ่งให้ยิ่งได้ คือความสุข ยิ่งหนียิ่งเจอ คือความทุกข์ ยิ่งสุขยิ่งต้องมีคือสติ และปัญญา วันนี้ นะครับ ถือว่าการที่เราพบกันนั้น ถือเป็นบุญวาสนา การที่ มีการแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กันนั้น ก็ถือว่าเกิดมาเป็นกัลยาณมิตรกัน เพราะนั้น ว่าด้วย ชีวิต ที่เกิดมา นั้น จากต้นจน ปลาย ก็จะพบทุกสิ่งทุกอย่างสารพัน แต่เราก็ จงมองว่า รางวัลแห่งชีวิต คือสิ่งที่ทำให้เราพบแต่ สิ่งที่ดีงามสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปคิดมันครับ